เฮ้ยเฮ้ย มาไงวะ ลบ แบบจอมยุทธอ๋อ ย่ำไปเลย เฮ้ยสองเลยเหรอ ที่ไม่ไหวหรอกนะน้อง นี่ มันแก๊ง
Sorry, didn't realize that was yours.
เลื่อยซิ่งเนี่ย ลบ จ้าเอ๋ตัวเองไปละครับ ไปไหนแล้วเนี่ยกูไปนี่ ลูกซองเตรียม นี่ ฝ่าเข้าไป มา ไป
Sorry.
จ้าเอ๋ตัวเอง เป็นไงเล่า ลูกสุดท้าย เฮ้ยไปละไม่รอละ
Next.
ขวางอยู่นั่นน่ะ ไปแล้ว อะไรเราอย่ามาคว้าคุณนะ ไปเลย หลบทันเว้ย ไปแล้วครับ วิ่งยาววิ่งยาว ระเบิด
Stay down, all right?
ลูกหนึ่ง มีอีกไหม หมดแล้ว หันษากันทีเดียวเชียวแถมชุลมุนกันอีกด้วย เดินเก็บของอย่างสบายใจเชียว อ้าวมายังไงล่ะเนี่ยแม่คุณ สุดติงกระดิ่งเหมียวจริงๆเลย